ค่ะวันนี้ปายก็จะมารีวิว Miss Victoria's Secret นะคะ เป็น Fragrance Mist Romantic นะคะ ก็คือว่าวันนี้ปายก็จะมารีวิวกลิ่นนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบเราไม่ได้ไปเดินแบบหน้าร้านมา ก็คือเราอะสั่งจากทางไลน์ของ Victoria's Secret ซึ่งแบบตอนนั้นเขามีแบบโปรโมชั่นอยู่ ก็คือเราก็เลยสั่งมาเลยจ้ะสามสี แต่วันนี้เราก็จะสาม สามขวด แต่ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวอันนี้ก่อน ก็คือแบบว่ากลิ่นนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นแบบ คือจากที่เราเห็นเขารีวิวอะ ใน ในแบบ ในช่วงโปรโมชั่นเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นแบบโรแมนติกแบบสาวหวานแบบวันออกเดทอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือมันจะตรงกับเรานะ เราก็ดูเป็นสาวหวานเหมือนกัน เราก็เลยแบบซื้อมา พอสรุปแล้ว เออ พอเราซื้อมาปุ๊บ เราก็เลยมาดม พอเราได้มาเราก็ดมเลย ก็คือแบบตอนที่เราสั่งก็คือเราก็สุ่มดวงเอาว่าจะหอมหรือไม่หอมอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบพอเราได้ของมาปุ๊บ ของมาส่งปุ๊บ เราก็ดมเลย แต่ซึ่งแบบกลิ่นที่เราดมมันไม่ให้ความรู้สึกแบบว่า เอ๊ะ กลิ่นมันคล้ายๆเหมือนแบบมีความคล้ายๆเหมือนน้ำยาสระผมอะไรประมาณนี้ เราก็เลยแบบ เฮ้ย มันคล้ายน้ำยาสระผมเหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นกลิ่นที่แบบเหมือนเราเคยได้กลิ่นอะ กลิ่นนี้มันเหมือนเราเคยได้กลิ่นที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้แบบอยู่ในชีวิตประจำวันนั้น แต่เหมือนกลิ่นแบบเนี้ยคือเราก็เหมือนเราเคยได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็คล้ายๆกลิ่นน้ำยาสระผมเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่นะ ซึ่งแบบมันก็ตีกันอยู่บนหัว แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่มาก มันก็แบบไม่ใช่ไม่หอมอะไรเงี้ย มันก็มีความหอมของมันอยู่ในตัวอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เลยแบบ เออ เราก็จับเสร็จปุ๊บเราก็คือดมเสร็จปุ๊บเราก็ปิดฝาเรียบร้อย เราก็เข้าใจแล้วว่ากลิ่นมันประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกวันนึงเราก็มาดมใหม่ด้วยความที่แบบว่าเราอะซื้อมาแต่เราก็ไม่ได้ใช้ไง เพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมคะ เราก็แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ย เราก็คือแบบดมอยากดมอีก เอ๊ะ มันเป็นกลิ่นยังไงนะอะไรเงี้ย แต่ซึ่งวันอีกวันหนึ่งที่เรามาดมมันจะมีความแบบกลิ่นที่มันนวลกว่าหอมกว่า มันดูจางมากกว่าตอนแรกที่เราดมครั้งแรกที่เราได้กลิ่นอะไรเงี้ย แล้วก็คือแบบมันก็เป็นกลิ่นที่แบบ เอ๊ะ มันก็หอมหอมอยู่นะอะไรเงี้ย คือเราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็หอมนะกลิ่นตอนประมาณนี้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบเราก็เลยแบบว่าเราซึ่งมันมันก็หอมอยู่นะอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราจะมาเปรียบเทียบในความรู้สึกแบบว่าถ้าเป็นคนในฟีลความรู้สึกแบบเรารู้สึกแบบประมาณไหน มันจะเป็นฟีลรู้สึกแบบว่าน้ำน้ำหอมกลิ่นมันจะเหมือนแบบกลิ่นดอกไม้ ดอกไม้ที่เหมือนในรูปอะค่ะ ที่มันเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกลิ่นดอกไม้สีชมพูเข้มๆอะไรเงี้ย เป็นหอมๆแบบดอกไม้ชมพูเข้มๆอะไรเงี้ย ถ้าให้ตีความหมายเป็นคนมันก็เหมือนประมาณแบบคนสวยผมยาวแบบลอนธรรมชาติคล้ายๆอะไรเงี้ยค่ะ เดินในทุ่งหญ้าอะไรเงี้ย เป็นสาวที่เป็นสาวหวานมาก อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปอะไรเงี้ย น่าจะไม่ใช่สาวแบบเด็กขนาดนั้น แต่มันจะมีความแบบเป็นสาวหวานๆ ก็คือแบบเป็นสาวกุลสตรีอะไรเงี้ย แบบสาวหวานแบบ แบบว่าใส่เสื้อผ้าแบบกรุยกรายอะไรอย่างเงี้ยใส่เสื้อผ้าแบบลายดอกไม้กรุยกรายอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบฟีลแบบประมาณนั้นนะคะ ก็คือในความคิดของเราก็คือเป็นชาวบ้าน ก็เหมือนคนธรรมดาก็คือเราอยากจะรีวิวอะไรเงี้ยเราก็รีวิวในความรู้สึกในความรู้สึกที่เราได้กลิ่นว่ามันเป็นแบบไหนก็คือแบบเราก็ขอจบเพียงการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะก็คือถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ